เอาวันนี้มาแนะนำเครื่องดนตรีนะครับผมอ่ะเคยเห็นไหมครับหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่า kazoo นะครับอันเนี้ยคือเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นง่ายที่สุดสำหรับผมนะผมว่าเพราะมันไม่มีอะไรให้กดเห็นไหมมันมีแค่รูรูนี้ไม่ได้ไว้กดนะครับก็คือมันใช้แค่การคาบไว้แล้วก็ฮัมเพลงฮัมเพลงในที่นี้คือแบบฮัมอะ อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นจริงๆแล้วมันสามารถจะออกมาเป็นเสียงคล้ายๆกับพวก แซกโซโฟนหรือทรัมเป็ตอะไรแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกันมันเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นง่ายมากชอบมาก เนี่ยผมฮัมเฉยๆนะเสียงมันจะประมาณนี้เลย เออเนี่ยผมว่าเอาไว้แบบเราดีดกีตาร์อ่ะแล้วเราก็เข้า ฮัมเพลงไปด้วย แบบดีดกีตาร์เพลงสากลเราไม่จำเป็นต้องร้องเป็นเนื้อเนื้อไม่ต้องจำเนื้อเพลงแล้วเราฮัมเอา ง่ายลองไปหาเล่นดูนะ ใครใครที่ยังอยากแบบสนใจอยากลองก็ตะกร้าด้านล่าง